สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาช่าเกียร์ฟรีนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันต้องเปิดกาช่านะครับซึ่งผมคงจะยังไม่เปิดนะ อันนี้ครับตั๋วกาชาวีควันนี้ผมสะสมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูทีมผมนะสังเกตนะครับทีมมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมารีวิวกันอีกทีนึงนะวันนี้ผมอาจจะขออนุญาตนะครับน่าจะรีวิวมูนนะครับซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันนี้ผมอัพเป็น Hyper Master เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะจะมารีวิวกันเต็มๆนะครับเพราะว่ามีคำถามค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะว่า มัน buff เป็นยังไงบ้างมัน buff ถึงตัวไหนทำไมถึงอัพเป็น Hyper Master กันเดี๋ยวเย็นนี้นะครับผมจะมารีวิวกันในฉบับเต็มๆเลยนะครับโอเคมาลุ้นกันดีกว่าเช็คดวงกันสักหน่อยนะครับวันที่ผมเปิดกาชาเรนเจอร์เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหสุดๆเลยครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มันจะแถมอะไรให้ผมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากการแถมเนี่ยจะได้เกียร์อะไรบ้างนะ ผมอยากได้คาถานะครับเพราะว่าอยากจะเอาไปใส่เจ้าแซลลี่ขี่หงครับไปลุยกันเลยครับ มาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้าง มา โอ้โหไม่กามครับผมไม่กามกามเล็กน้อยนะครับไม่เอานะโอ้โหได้ครับ โอ้โห ค่าสูงค่าสูงด้วยโอ้โห เป็นไงล่ะดวงผมยังไม่หมดนะครับสำหรับใครที่เป็นกองแช่งผมนะบอกว่าคุณได้ใช้ดวงของปีนี้หมดไปแล้วโอ้โหปีนี้เลยเหรอเอาแค่เดือนนี้ก็พอนะ โอเค พลังชีวิตสุดยอดครับโจมตีกายสุดยอดโอเคผมมีเกียร์ดีๆที่ต้องการ1ชิ้นและฉะนั้นผมไม่ต้องไปหวังอะไรแล้วนะครับกระเป๋าแถมมาอีกนะผมมีกระเป๋าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใช้เพียบเลยครับ อันนี้กากนะครับเคยบอกไว้แล้วกำไรอันนี้ค่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวขอดูอันแถมจะมีอันแถมอีกไหมเนี่ย หรือว่าไม่แถมแล้ว โอ้ย อันแถมมาให้มาอันเดียวที่เหลือไม่ได้อะไรเลย สรุปก็คือได้อันแถมมาครับแต่ว่าก็ เป็นที่ต้องการมากๆครับสำหรับผมเนี่ยอยากได้คาถาครับเจ๋งครับถือว่าเจ๋งมากครับและพึงพอใจมากนะ โอเคไปดู ที่อันนี้สักนิดนึง เป็นภารกิจพิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้เนี่ยไม่มีพวกการสลับร่างอะไรต่างๆนะจะเป็นการเล่นซะทั่วไปนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดดูนะครับสำหรับอันที่มัน แจกมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันแจกอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปเปิดที่หลังสุดนะครับ มาดูอันนี้ก่อนอันนี้น่าจะเป็นวัตถุดิบหรือเปล่าอ๋อหีบอุปกรณ์ โอ้โห นั่นไง
Nope.
ไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้เหรียญครับมาดูว่าได้เหรียญเท่าไหร่ 700,000ครับอ่ะก็ยังดีครับมาดูกล่องอันนี้ได้อะไรบ้าง อ๋อหีบขนนก อ่ะเปิดดู90ครับ โอเคสรุปจบเรียบร้อยครับได้เกียร์มา1ชิ้นครับค่าค่อนข้างจะสูงเลยครับถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะ สำหรับผมเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหโคตรจะพึงพอใจเลยนะครับเพราะว่า ผมเห็นละมีหลายคนเปิดได้นะครับเป็นเกียร์ชิ้นนี้แต่ว่าค่าค่อนข้างจะต่ำครับแต่ของผมเนี่ยโอ้โหสูงครับสูงจนเรียกได้ว่าน่าจะใกล้ๆกับ ค่าเกียร์ทองเลยนะ โอเควันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับว่าดวงของผมยังไม่หมดนะอ่ะเดี๋ยวตอนเย็นนะครับมารอชมรีวิวกันนะครับว่า จะรีวิวอะไรแต่คาดว่าน่าจะเป็นรีวิว Moon Hyper Master นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปกันครับสวัสดีครับ